นี่ครับพี่มาตังสวัสดีจ้า พี่มาตังติดรถไฟเหรอ ไปหลับหลับ ดูหลับหลับ หลับอยู่หลับอยู่ หลับนู่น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 รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว ว้าวไปไหนพี่มาตังอ่านให้ทันดิ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
หลังสวน
หลังหลังสวนชุมพร
เวลาเนี้ยลูก ทุ่มครึ่ง เอ้ย เจ็ดโมงครึ่ง
ใช่ไหมลูก หลังสวนในชุมพร
ยาวเหยียดเลย
โอ้ กี่โบกี้วะเนี่ย สุดแล้วสุดแล้ว เอาไป เอาไป น้องหลับน้องหลับ น้องหลับ ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปแยกไฟฉาย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอเค